สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะพามาทำข้าวเหนียวแก้วกันนะคะ เราจะพามาทำข้าวเหนียวแก้วสูตรพิเศษค่ะ จากลูกตาลนะคะ เราใช้ถาดใหญ่นะคะ วันนี้เราไม่ใช้พิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราพาไปทำง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรของเราจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะ เราจะใช้ข้าวเหนียวตากลมนะคะ ตากลมให้แห้งให้กรอบนิดหน่อยนะคะ ตากลมประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ หลังจากการนึ่งนะคะ เราก็มาเอากะทิ 10 dl นะคะ ใส่น้ำตาลทราย แล้วเราก็กวนให้จนน้ำตาลละลายนะคะ วิธีทำง่ายๆเองค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เนื้อลูกตาลจากขวดค่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจทำตามนี้นะคะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างครบแล้วนะ เราก็กวนๆจนทุกอย่างเข้ากันได้ดี แล้วก็น้ำตาลละลายนะคะ เรากวนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ หยดกลิ่นวานิลานิดหน่อยค่ะ ผสมกับกลิ่นลูกตาลนะคะ หอมดีมากเลยค่ะ เป็นสูตรที่ลงตัวมากเลยนะคะ หลังจากทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปกวนค่ะ กวนประมาณ 40 นาทีนะคะ เราจะได้ข้าวเหนียวแก้วที่น่ารับทานค่ะ ลักษณะเม็ดข้าวเหนียวจะกรุบๆนิดหน่อยนะคะ เพราะเราตากลมนะคะ สูตรนี้นะคะเราเอาไปทานกับมะม่วงสุกก็อร่อยนะคะ เพราะข้าวเหนียวจะหอมเนื้อตาลมากค่ะ เราทานแบบข้าวเหนียวแก้วได้ เราทานกับมะม่วงสุกก็อร่อยค่ะ ข้าวเหนียวเริ่มได้แล้วนะคะ ข้าวเหนียวก็จะลักษณะเป็นก้อนแบบนี้นะคะหวานมันกำลังดีค่ะ ในสูตรนี้นะคะ เราใช้เวลากวน 40 นาทีนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ สำหรับการวิธีนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เราไม่ได้โชว์ภาพให้เห็นในคลิปนี้นะคะ ข้าวเหนียวก็มีวิธีการนึ่งง่ายๆนะคะ ล้างให้สะอาด เราก็แช่ไว้อย่างน้อย 5-6 ชั่วโมงค่ะ เราก็นึ่ง 30 นาทีนะคะตากลมอีก 1 ชั่วโมงนะคะ ตากลมให้เย็นเพื่อให้ข้าวเหนียวกรอบนะคะ เราก็เอามากวนตามที่เห็นนี้นะคะ กวนได้แล้วเราก็เอามาใส่ถาดนะคะ จะใส่ถาดก็ได้นะคะ ใส่พิมพ์สวยงามก็ได้นะคะ แต่คลิปนี้เราโชว์ใส่ถาดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ การทำง่ายๆเองนะคะ แต่ใช้เวลากวนนานนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวแก้ว สูตรลูกตาลอร่อยอร่อยค่ะ สูตรเนื้อตาลนะคะ ไม่ใช่สูตรลูกตาล หลังจากนั้นเราก็เอามาคั่วถั่วต่อค่ะ เป็นถั่วเหลืองนะคะ หรือถั่วเขียวนะคะ เราแช่น้ำ 30 นาที ล้างทำความสะอาดแช่น้ำ 30 นาที แล้วก็เอามาคั่วเพื่อโรยหน้าข้าวเหนียวนะคะ จะได้กรอบๆค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะเอามาโรยหน้าข้าวเหนียวพร้อมกับงานะคะ ผสมกันไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาคั่วงาต่อค่ะ ใช้งาขาวนะคะ สีจะได้ตัดกับข้าวเหนียวค่ะ เราคั่วทั้งถั่วทั้งงาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรยข้าวเหนียวกันนะคะ หลังจากเราพักข้าวเหนียวให้เย็นนะ เรามาแบ่งข้าวเหนียวเป็นชิ้นๆตามความต้องการเลยนะคะ แบ่งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามความต้องการได้เลยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะ มาจัดการแต่งหน้ากันเลยค่ะ เราโรยงานะคะ แต่งตามความชอบเลยนะคะ โรยถั่วคั่ว ใครชอบแบบไหนเลือกชิ้นไหนตามความต้องการเลยนะคะ ทั้งงาทั้งถั่ว อร่อยแตกต่างกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวแก้ว สูตรเนื้อตาลนะคะ หอมอร่อยลงตัวค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ